คอมเมนต์อาเซียน ร่วมใจ ฟิลิปปินส์กลับลำ อวยแอน จักรพงษ์ JKN เจ้าของ Miss Universe คนใหม่ สวัสดีครับ หลังจากแถลงการของคุณแอน จักรพงษ์แห่ง JKN Global นะครับ ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วโลก ซึ่งในแถลงการก็ได้ยืนยันว่าเป็นผู้ซื้อองค์กร Miss Universe ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าซื้อแค่หุ้น 51% แต่จากแถลงการแล้วเมื่อวานก็ได้ทราบว่าคุณแอนนั้นซื้อทั้งองค์กรแบบ 100% ที่ได้ทั้ง Miss Universe Miss USA และ Miss Teen USA ด้วยครับ ซึ่งปิดดีลการซื้อขายเป็นเงินกว่า 800 ล้านบาทครับผม ซึ่งหลายๆคนสงสัย แล้วพอลล่าชูกาดหรือที่เราเรียกกันว่าป้าพอลล่านะครับ จะยังอยู่ไหม พอลล่าชูกาดมีตำแหน่งเป็น President ก็ยังทำงานอยู่ นั่นก็หมายถึงหลังจากนี้พอลล่าก็ทำงานให้กับคุณแอนจักรพงษ์ที่ตอนนี้เราเรียกได้ว่าคุณแอนนั้นคือเจ้าขององค์กร Miss Universe นั่นเองครับ หลังจากข่าวได้แพร่สะพัดออกไปนะครับ เราไปดูคอมเมนต์ชาวต่างชาติ ในย่านอาเซียนนี้ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับข่าวนี้ครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์เขาบอกว่ามันจะต้องดีมาก เพราะไทยคือชาติที่จัดการในเรื่อง production ได้ดี ดูแบบปี 2018 สิ อยากเห็นบรรยากาศแบบนั้นอีก ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ เขากล่าวว่า bye bye ฟิลิปปินส์ ตอนนี้มันคือยุคของไทยแลนด์ อินโด เวียดนามแล้ว ลาก่อน เชิญยืนตบมือไปยาวๆนะ จากนั้นก็มีความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์มาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับ โดยเขาบอกว่าเธอไม่รู้หรอ คุณแอนเขาชอบประเทศฟิลิปปินส์ เขาซื้อละครจากประเทศเราไปฉาย เธอไม่เคยเห็นเหรอ เขาถ่ายรูปกับเซเลบริตี้ของฟิลิปปินส์ตั้งหลายคน แล้วพวกเราก็ชอบคุณแอนด้วย คนที่จะตกรอบก็คงจะเป็นอินโดเหมือนเดิมนั่นแหละ ความคิดเห็นต่อมาครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์เขาบอกว่า ผมคิดว่าไทยแลนด์จะนำองค์กร Miss Universe ไปไกลกว่า IMG IMG หมายถึงบริษัทที่เป็นเจ้าของก่อนที่คุณแอนจะเข้ามาเทคโอเวอร์ในช่วงปี 2015 ถึง 2022 นะครับ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ เขาบอกว่า โคตรจะ happy เลยที่เจ้าของใหม่มีวิสัยทัศน์ดี และไม่ต้องพูดถึงเรื่อง production เลย ผมมั่นใจมากว่ามันจะออกมาดีกว่ามิสแกรนด์อย่างแน่นอน อีกทั้งเธอคงไม่ต้องการแพ้ณวัฒน์อีกด้วย ไทย vs ไทย มันแน่งานนี้ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวแคนโบเดียนะครับ เขากล่าวว่า ฟิลิปปินส์ top 88 แน่นอน top 88 แบบ back to back ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวมาเลเซียนะครับ เขากล่าวว่า ได้โปรดช่วยนางงามจากมาเลเซียด้วยมาดามแอน อย่างน้อยก็ให้เข้า top 20 พวกเรารอมา 52 ปีแล้ว ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะครับ ไม่มีอีกแล้วมิสฟิลิปปินส์เพราะต่อไปไทยแลนด์จะ back to back to back to back วนไปเรื่อยๆ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะครับ เขาบอกว่า ลาก่อนการที่จะเป็นแขกรับเชิญ USA TV Show เช่นรายการ Good Morning America ที่เป็นธรรมเนียมคนมงจะได้ไปออกรายการนี้ ลาก่อน New York Fashion Week Miss Universe จะเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ เขาบอกว่า ถ้าไม่รู้ก็อย่าพูดไปเรื่อย ลาก่อนอะไร เพราะองค์กร Miss Universe ถึงเจ้าของจะเป็นคนไทย แต่ base การทำงานเขาอยู่ที่ USA จ้ะ อีเซอร์ ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ เขาบอกว่า นางรักชาวฟิลิปปินส์อย่างพวกเรา อย่ากังวลไปเลย และนางรู้ดีว่าดำเนินธุรกิจยังไง ไม่เหมือนพวกคนไทยที่ชอบดู cooking show ของลุงณวัฒน์ ความคิดเห็นต่อมาครับ เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ เขาบอกว่า ดูสิ ตอนนี้ฟิลิปปินส์ต้องมาศิโรราบให้คนไทย เพราะคงคิดไว้ว่าต่อไป ก็คงจะซื้อมงเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้อีกแล้วสินะ ตอนนี้พวกแกคงจะยกเลิกสัญญาที่เคยทุจริตกันมาก่อน เพื่อซื้อมง หรือให้เข้ารอบ มีที่ไหนจะได้เข้ารอบทุกปี ทั้งที่บางปีก็ไม่น่าเข้า กรรมตามสนองแล้วทีนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นของชาวฟิลิปปินส์ครับ เรามาเริ่มสร้างสัมพันธ์กับคนไทยกัน เพราะตีกันมันมีผลแน่ๆ ต่อการเข้ารอบของตัวแทนของเรา ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ เขาบอกว่า ดีมากไทยแลนด์ ฟิลิปปินส์ อย่าทำให้คนไทยโกรธล่ะ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ เขากล่าวว่า ไม่เป็นไรนะฟิลิปปินส์ พวกแกยังมีมิสเอิร์ธให้หวังอยู่นะ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์ครับ เขาบอกว่า มาดามแอน ฉันขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ฉันรักคุณ ส่งกำลังใจให้จากฟิลิปปินส์ หลังจากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ เขาบอกว่า อีนี่เลียเก่ง ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะครับ เขาบอกว่า พวก toxic ฟิลิปปินส์ หัดยินดีกับคนอื่นบ้างเถอะ เธอเป็นนักธุรกิจข้ามเพศที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกนะ เขาทำธุรกิจยุติธรรมแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะครับ เขาบอกว่าฉันรู้สึกไม่อยากติดตามการประกวดนางงามอีกต่อไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะครับ เขาบอกว่าพร้อม support ช่อง JKN 18 แล้วเขาก็โพสต์รูปนี้ครับผม และมาที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เมื่อชาวฟิลิปปินส์หลายๆคนเขาออกมาบอกว่ามันจะกลายเป็น cooking show ก็มีชาวฟิลิปปินส์ท่านหนึ่งมาแสดงความคิดเห็นว่า ทุกคน เราควรหยุดคอมเมนต์แย่ๆซะ และควรแสดงความยินดีกับคุณแอน เรามาโฟกัสที่นางงามของพวกเราดีกว่า ถ้านางงามเราดีจริง เราเชื่อว่ายังไงเราก็เข้ารอบแน่นอน และการพูดจาไม่ดีกับเพื่อนบ้าน มันไม่ได้ทำให้นางงามของเราดูดีขึ้นเลย และนี่คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวอาเซียนที่มีต่อข่าวนี้ครับ สำหรับผมแล้วคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับไทย ที่ได้เป็นเจ้าของเวทีใหญ่ๆ หลายเวทีนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบและถูกใจ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ